เขาถูกผลกระทบของการเป็นหนี้คืออะไร ตัวเขา ลูกเขาขอพระคัมภีร์ออกมา ฟังดีๆทำไมชีวิตทั้งครอบครัวมันถึงไม่เกิดผล พี่น้องอย่าลืมนะ คนเดียวเป็นหนี้แต่ส่งผลกระทบทั้งครอบ ในฝ่ายวิญญาณพระเจ้าบอกเหมือนกัน ในฝ่ายวิญญาณทำไมครอบครัวของฉันถึงไม่หลุดพ้น และพระเยซูยกคำอุปมาที่เกี่ยวข้องกับความบาป ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญ ฝ่ายวิญญาณ พระเยซูบอกคำอุปมาเลย คนนี้เป็นหนี้มหาศาล และผลกระทบของหนี้นั้นส่งผลไปถึงตัวเขา ลูกของเขา ภรรยาของเขา และสมบัติทั้งสิ้นที่เขามีของท่านทั้งหลาย ทำไมชีวิตเรามีปัญหา ครอบครัวเรามีปัญหา ลูกเรามีปัญหา และสมบัติสิ่งของเรามันถึงไม่ได้รับการอวยพร นี่คือสิ่งที่พระเยซูกำลังยกคำอุปมาบอกว่ามันมีมุมมองฝ่ายวิญญาณเรื่องการไม่ให้อภัย พี่น้องครับ หลายคนทำไมถึงรับพรไม่ได้แต่กลายเป็นทรมาน เพราะการไม่ให้อภัย การไม่ยกหนี้ให้ พระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้พูดถึงหนี้เงินเท่านั้น พระองค์พูดถึงหนี้ที่อยู่ใน ใจ การให้อภัย เพราะ เปโตรถามพระเยซู เมื่อมีคนทำผิดต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าควรยกโทษในกี่ครั้ง พระเยซูยกคำอุปมาเรื่องการให้อภัย พระองค์บอกว่าจงเรียนรู้จักที่จะให้อภัยคนอื่นอย่างง่ายๆ เหมือนที่เราให้อภัยแก่ แก่เจ้า และไม่ใช่แค่การผลัดไว้ก่อน พระองค์ไม่ได้ผลัดเลย พระองค์ไม่ได้บอกว่าเลื่อนไป พี่น้องอยากให้พระเจ้าอวยพรท่านตอนนี้ หรืออยากให้พระเจ้าเลื่อนอวยพร เดี๋ยวเราจะอวยพร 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 หรือเราจะอวยพรเจ้าตอนนี้ พี่น้องเลือกเอาแบบไหน ถ้าพี่น้องจะเอาพรตอนนี้ พี่น้องต้องให้ พี่น้องต้องรู้จักยกหนี้ตอน ไม่ใช่เลื่อนหนี้ เอเมน ยกหนี้ไม่ใช่เลื่อน ไม่ใช่เลื่อนหนี้ มันต่างกัน อย่าไปเลื่อน อย่าไปผัดไปเรื่อยๆ ฉันจะทำรับใช้พระเจ้าตอนนี้ ฉันจะเลื่อนไปตอนนี้ ฉันเดี๋ยว เดี๋ยวฉันค่อยถวาย เดี๋ยวฉันค่อยทำ เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ พี่น้องครับ พระเจ้าไม่เคยเลื่อน เจ้าต้องการ เพราะพระเจ้ามีเป้าหมายคือทำให้เราเป็นไทย มีเสรีภาพ เอเมน แต่ปัญหาของเราคือทำไม เราผัดหนี้ เราบอกว่าเราอยากรู้สึกเรามีอำนาจเหนือเขา เราอยากเอามาขู่เขา เราอยากเก็บมันไว้ในใจ ดังนั้นทำให้พี่น้องไม่สามารถรับพรที่มาจากพระเจ้าได้ เทศกาลคริสต์มาสนี้จงไปยกหนี้ในชีวิตของท่านให้กับผู้อื่น เอเมน